ฉันได้ยินเสียงนกร้อง ร้องอีกสินก ฉันงงมากนี่ มีนกอ้วนอยู่ตรงนี้ นี่ ชื่ออะไรนะ
หลายชื่อมากแล้วตอนเนี้ย
นี่ นกอ้วนอยู่ตรงนี้น่ารักมากคุณดูสิ อ้วนจริง คุณดูดิ โอ้โหมันอ้วนมากนะ นี่ น้องเหมือนมังคุดที่แกะแล้วเลยน่ากินไว้ คุณพี่ หิวอะไรอ่ะ เหมือนมะเร็งงี้เลยอ่ะคุณพี่มะเร็งงี้ตัวสีเหลืองค่ะ เอาอะไรมาเหมือนก่อนมะเร็งงี้ตัวผอมด้วยไม่อ้วนผอมเพรียวนะคะ ตัวสีเหลืองด้วยค่ะ บอกน้องเขายิ้มด่วนครับ น้องเหมือนไข่เค็ม
เออเอออีกชื่อหนึ่งคือ ไข่เค็มค่ะ
หรอ
ใช่กับ
นอกจากจะเป็นไก่แล้วเป็นไข่เค็มด้วย
ก็เลยเป็นไก่เค็ม
ไก่เค็ม โอเคเลย เป็นไก่เค็มฮัลโหล เป็นนกหรือเป็นเป็ดหรือเป็นไก่ แค่ฟังชื่อก็โซเดียมสูงแล้ว เค็มสะบัดเลย น้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่รู้เหมือนกันทุกคน ซีนแย่เหรอ ซีนเมื่อกี้น่าอัวมาก เธอหาอะไร เปล่า คุกคามน้องเหรอ ดูหน้าน้องด้วยน้องไม่เล่นนะ
น้องกดได้ด้วยนะ
ฮะ
กดได้ข้างเดียว
กด นี่ ให้หมกข้างนี้นี่น้องโกรธน้องโกรธ โกรธได้ข้างเดียวด้วย ไม่เล่นนะครับนี่อยากเจอคนจริงจังมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนนี้ดีแถวนี้ น้องโกรธนะครับน้องโกรธนะครับน้องตึงจังตึงจัดตาเหรอตัวคุณพี่อย่าบูลลี่นะคะคุณพี่บูลลี่น้องนะคะ น้องพบแพทย์มาหล่อหน้าตึงจัง ผ่าฟันคุด ใช่จริงๆอะน้องผ่าฟันคุดมา กินอาหารคนหรืออาหารไก่ ขาน้องยาวเท่าไหร่คุณพี่บูลลี่อีกแล้วนะหาความยาวขา บูลลี่นะ เลยเตะมันเลย เตะค่ะ นี่ เท้าแบนนะลูกพบแพทย์ด่วน เพราะว่าน้องไม่ค่อยได้เดินก็เลยแบบอ่อนแรงนิดหน่อยฉันจะแทะขาน้องหุบเลยค่ะหุบขาเลยค่ะ น้องมีจมูกไหมคะน้องหายใจทางตาค่ะ ตาน้องเนี่ยแบบ เป็นแบบ อวัยวะสำคัญ <laughs> น้องมีหูไหมคะ ปกติเป็ดไก่นี่มันมีหูด้วยเหรอทุกคน แล้วมันได้ยินเสียงจากอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้แย่นะหน้าน้องเหมือนเราแห้งแล้วกั้นอ้วกเหมือนกัน <laughs> สภาพไม่น่ารักแล้วนะพอบอกว่าแห้งแล้วแบบกั้นอ้วกอ่ะ คือพร้อมจะแบบพุ่งอ่ะทุกคน มองว่ากั้นอ้วกหนึ่งครั้งแล้วมองตลอดไป <laughs> ขอเป็นไส้ไก่ละกันอุ้ยทุกคนเคยกิน หลอดลมไก่ปะ ทุกคนเคยกินหลอดลมไก่ ไหม หลอดลมไก่ย่าง ปิ้ง หลอดลมไก่ปิ้งหลอดลมไก่ย่าง เคยกินไหมทุกคน มันอร่อยมาก เคยจีกรอบๆใช่มันอร่อยมากมันแบบ <laughs> ดูหน้าน้องด้วยตอนพูดหลอดลมไก่ปิ้ง <laughs> น้องไก่เค็มเลิกลัก <laughs> มันอร่อยมากทุกคนคือมันจะแบบ มันเหมือนแบบมันเหมือนตรงกลางของแบบระยะระหว่างแบบไส้ ย่าง คือแบบไส้ย่างอ่ะมันจะมีความแบบว่าเหนียวเหนียวหน่อยอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่เหนียวแล้วมันก็แบบว่ามีความกรอบ แล้วมันก็แบบมันเลิศอ่ะ มันเลิศพูดได้แค่นี้แล้วมันเลิศ น้องน่าเจือนแล้ว <laughs> น้องสั่นแล้ว <laughs> เส้นสามขีดบนหัวแบบการ์ตูนละเนี่ย เป็นขีดตรงไหนอ่ะ น้องเหมือนซาลาเปาลาวาไส้ทะลักเลยอะ <laughs> อะไรยี่ห้อนี้ที่มันเป็นหน้านกอะใช่ไหม <laughs> พูดถึงไส้ย่างน้องเลิกลักอะ <laughs> คณิต save น้องด่วนคณิตหายไปไหนแล้วไม่รู้ทุกคน น้องเหมือนทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่น้องเป็น ไม่ร้องนะไม่ร้องนะ น้อง น้องพูดไม่ได้ว่าเธอกินไปแล้วเหรอคณิตเคยกินหลอดลมไก่ย่างปะ
ไม่เคย
มันอร่อยมาก
ละเคยแต่ทอด
หลอดลมไก่อะนะ
ที่มันเป็นคอไก่ใช่ไหมคะ
แบบอันเล็กๆอะมันจะเป็นเส้นเล็กๆอะ
อ๋อไม่เคยกิน
ต้องลอง
อ๋อที่มันอยู่ข้างในเป็นท่อ
ต้องลอง อืม
เคยอร่อย
นี่ไง รู้แล้วใช่ไหมสาเหตุที่น้องพูดไม่ได้อะ เพราะว่าอะไรคนิ้งกินไปแล้วค่ะคนิ้งกินไปแล้วหลอดลมอ่ะ น้องดูโหยหามาก จะกินหลอดลมคนิ้งรีบเอากลับเลย น้องรอดแล้ว เหงาเลยทีนี้ใช่เหงามือ เหงามือเลยทีนี้ ง่วงอ่ะ So is that chicken or duck? Egg. <laughs> Is this egg? This is an egg.